ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อ ມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກຕາຊິໄປທະນາຄານນະຄະ ໄປເຄຍທະນາຄານ. ມື້ນີ້ມີເອື້ອຍປູໄປເປັນໝູ່ ແລ້ວຕອນນີ້ກຳລັງຖ້າລົດແທັກຊີ. ຕອນແລກວ່າຊິນັ່ງລົດມໍໄປ ແຕ່ວ່າລົດມໍໄປບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຕອນແລງມັນຄ່ຳ ແລ້ວບໍ່ຢາກໄປຄ່ຳ ດຽວຊິກັບມາມືດ. ກໍເລີຍມື້ນີ້ຕອນບ່າຍບໍ່ມີຮຽນ ກໍເລີຍພາກັນໄປກັບເອື້ອຍປູ. <laughs> ເອື້ອຍປູໄປເປັນໝູ່ ເອື້ອຍລີກັບເອື້ອຍນ້ຳເພັດເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປ ເພິ່ນພາກັນຢູ່ຫ້ອງສະໝຸດອີ່ຫຍັງພຸ້ນ. ຕອນນີ້ຖ້າແທັກຊີຢູ່ ຢູ່ຫ້ອງຮຽນ.
ເຂົາຊິມາຈັກໂມງ?
ຈັກ ເພິ່ນວ່າອີກ 5 ນາທີ.
ອໍ ວິ່ງເຂົ້າມາເລີຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ອັນນັ້ນລົດນັ້ນໄປແລ້ວ.
ໄດ້ທຸກລົດ ພໍຈະໄປ ເອີເນາະ.
ນີ້ ອັນນີ້ວັດຫາງຈໍລະເຂ້.
ຕັ້ງແຕ່ແນວນີ້ ອູ້ ໄດ້ເປັນໄດ້. ຝົນມັນຕົກມັນອອກມາເນາະ.
ໂອ້ ຄືຫຼາຍແທ້. ອູ້ ຕາຢ້ານເນາະ ສຽວເວີຍເນາະ.
ເອີ
ໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ອັນນີ້ເຮັດຫຍັງກິນອັນນີ້? ກິນໄດ້ກໍເຂົາເຈົ້າວ່າ.
ແມ່ນບໍ່?
ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າໄປກິນ
ເຂົາໄປໝັກນະ. ມີໝາກກອກພ້ອມ.
ໝາກໜ້າມັນສົດໂພດ ມັນບໍ່ແບບພາດ
ອັນນັ້ນ.
ໝາກກອກຕຳຫົວອັນນີ້.
ບໍ່ຮູ້.
ນີ້ເດ້ຕົ້ນມັນ.
ຂ້າງບົນນັ້ນເດ້.
ປ້າ ມະຂາມມັນຫຍັງ ມະຂາມອ່ອນໆ ອູ້ ພໍດີກິນຕົວນີ້ເອີຍປູ.
ມັນຍັງໄມ່ສຸກ. ໃຊ່.
ນີ້ເດ້.
ມະຂາມອັນນັ້ນເອີຍ ມາຕ່ອຍກັບນ້ຳເພັດ.
ເຮົາປີນໝ່ອງນີ້ແລ້ວກໍກ້ອງເອົາໄດ້ກ່ອນນີ້ ປີນເອົາ ຕະແລງປີນເອົາກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ໄປເອົາຢູ່ຫັ້ນກໍໄດ້.
ໄປໃສ?
ທາງວັດມະຫາທິລາ.
ປາດ
ກໍນານແທ້ຫວາ.
ແຕ່ຢູ່ນີ້ພໍດີໄດ໋. ເອີ ລາວຄືດົນແທ້ ຖ້າໂທຫາລາວອີກເທື່ອກ່ອນ. ໜ້າຫໍມີນ້ຳບໍ່?
ເຂົາຟັງມາຢູ່ເນາະ ຫາຍແຮມກູກອງຫົວ.
ເອີ ມາເນົ່າຢູ່ຫັ້ນພໍດີ.
ໃຊ່ ຟັງມາຂະໜາດໄຫນ 2 ວັນດີວ່າຝົນຕົກມາ.
ແມ່ ມາເນົ່າພໍດີເລີຍ.
ໂທຫາລາວເບິ່ງຫາ.
ໂທຫາລາວອີກເທື່ອກ່ອນ.
ຄຸນລຸງອີຫຍັງ?
ລຸງບຸນມີ.
ມະກອກ ມະກອກ.
ຄຸນລຸງຄະ ທຳໄມລົດຍັງໄມ່ມາຄະ?
เออ รถกำลังเข้าไปเมื่อกี้ แป๊บนึง แป๊บนึง
ค่ะ
เดี๋ยวโทรได้เลยครับผม
ค่ะ ห่วย
ห่วย
ห่ວຍ ຫ່ວຍ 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 ຫ່ວຍ. ຖ້າດົນເດ້ ກໍຕ້ອງໂທນຳ. ໂອ້ ອາກາດຝົນຕົກແລ້ວກະເຢັນໆ. ອັບເດດທະນາຄານ.
ໄມ່ໄດ້ໂດນ.
ມັນເປັນແຄ່ການໂຫຼດແອັບທະນາຄານມາແລ້ວຕິດຕັ້ງໃນເຄື່ອງຊື່ໆ ແຕ່ວ່າຂອງເຮົາມັນອັບບໍ່ໄດ້. ແລ້ວກໍເລີຍລົບແລ້ວໂຫຼດໃໝ່.
ຖ້າເຮົາປ່ຽນເຄື່ອງໃໝ່ ເຮົາກໍຕ້ອງໄປທະນາຄານອີກເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າປ່ຽນເຄື່ອງໃໝ່ກໍຕ້ອງໄປທະນາຄານອີກ ກໍຕ້ອງເອົາເບີໃສ່ເຄື່ອງນັ້ນ.
ໃຊ່.
ຄືຜູ້ໜຶ່ງສາມາດຖືເບີໄດ້ຈັກເບີວະ? ສອງບໍ່ ຫຼືເບີດຽວ?
ສອງເບີ.
ເອີເນາະ ຄັນເຮົາຊື້
ລົດມາແລ້ວວະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນບໍ່ວະ? ເພາະວ່າລົດແທັກຊີສີເຫຼືອງ.
ແທັກຊີເຫລອ?
ບໍ່ແມ່ນມັ້ງ.
ບໍ່ແມ່ນ ນັ້ນລົດອາຈານ ເພາະວ່າแท็กซี่เด้ อันนี้ที่ไปโลตัสใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อ่ะ ให้ปูขึ้น
ไปกลับไหมครับ หรือว่ายังไง
แค่ไปค่ะ
อย่างเดียว โอเค
โอ้ ก็ซิ่งมากเลยนะคะเนี่ย ได้ยินเสียงอยู่นู่น
ป๊าด ทุกคน หลังจากที่ขึ้นมารถ เพิ่นฟังเพลง เป็นเพลงแบบเพลงอีสานลูกทุ่ง สาวลาวใต้ เฮ็ดบาปหัวใจของอ้ายแท้หนอ คิดฮอดผู้สาวปากซ่องปากเซ โอ้ย มีทุกเพลงเลยทุกคน อีสานคัก ຖືກໃຈນ້ອງຕຸກຕາຄັກເລີຍ ຮ້ອງໄດ້ທຸกเพลงเลย
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้หนูมาเคลียร์บัญชีธนาคารที่เรียบร้อย จริงๆ แล้วของหนูก็แค่แบบ แค่ให้ทางนี้ตอบรับแบบยืนยันแค่นี้เองค่ะ ใช่ ของหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเลย แสบตา นี้เดิน พี่ปูจะไปซื้อของที่ข้างในโลตัสนะคะ ก็เลยเดินมา แสบตรงแสบตา แค่มีเธอก็พอ ไม่ต้องการสิ่งของใด ไม่รู้พี่ปูจะซื้ออะไร แต่ก็เดินมา
iPhone 17.
iPhone 17 เออ ก็อยากได้ iPhone 17 iPhone ออกมาใหม่แล้ว ดูดิ
ดูราคา
ดูราคา ราคาก็รู้อยู่แล้ว
มีตังค์แค่ 2,000 สาว
มีตังค์ 1,000 วัตสัน มาหาซื้อ ไม่รู้พี่ปูซื้ออะไร เดินตาม ตังค์ เอาเก็บตังค์ไว้ วันนี้จะไปกดสิว ดูดิ เห็นไหม หนูมีสิวตรงนี้ด้วย เข้าใกล้มันก็จะเห็นนะคะ ใครบอกว่าหนูไม่มีสิว ไม่ไปไหม
เออ เขาไม่จอดนั่นแหละ
อู้ ร้อน ถ้าพี่ปูล้มลงนะ จะไม่ช่วย
โอ้ยร้อน เปลี่ยนใจแล้ว ไม่ได้ไปกดสิวแล้วนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาแนะนำละ เอ้ย ไม่ใช่ พี่อยู่ฟาสัน อ้อ ร้อน อ้อ ร้อน ผมจะนั่งรถสองแถว มันจะมีรถสองแถวไหมอ่ะพี่ปู ไม่รู้ พี่น้ำเพชรบอกว่ามันมีนะ รถสองแถวสีฟ้า นั่งอะไรนะ อะไรก็ได้ หนูไม่เคยนั่ง นู่น เราขึ้นตรงนู้นเหรอ ตรงๆ เลย เราต้องเดินไปใช่ไหม เดินจากตรงนี้ ใช่เหรอ
ถ้ารถพ่วง 338 ผ่าน เราก็นั่ง 338 จะไปพระอินทร์
อ่าฮะ ถ้าเจอสองแถวคันสีฟ้าเราก็นั่ง
นี่ไง 338
338 มาแล้วเหรอ ขึ้นไหม แต่เราเขาจอดกัน อี
อยุธยาไง
อ่าฮะ อันนี้ลงไหนอะ
ถามเขาได้ลงพระอินทร์ไหม
ตรงนี้ลงพระอินทร์ไหมคะ
พระอินทร์ใช่ไหม เย็นหน่อยนะ เย็นหน่อยนะจ๊ะ พระอินทร์ พระอินทร์
ตลกมาก ขอโทษนะคะ
ทรมานขนาดนี้วะ
ได้คอนเทนต์ยังไง ไม่เป็นไรค่ะ วิ่งจากไหนไปไหน ไม่มี ไม่มี
ทำไมมันทรมานขนาดนี้
แล้วหนูนั่งสูงก็ได้ถือ
หมดตั้งแต่พระอินทร์แล้ว ก็เลยวนมองเทพกลับมา
โอ๊ย โอ๊ย
เพราะว่าไม่มีคนไง ไม่มี ไม่มี เออ เห็น เห็น ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีเลย หมดพระอินทร์หมดเลย
หัวชนเลยพี่ปู ดูดิ หนูอะต้อง
แต่ว่ายังไม่มีเลย
แม่ อันนี้ไม่ผ่าน มจร
ไม่มีนะ
ไม่ ยัง นี่คือแค่พระอินทร์
อ๋อ
แต่ว่านะ เออ หมดพระอินทร์
เราก็กะว่าจะเอา
แต่ว่าอะไรไม่มีสักคน
อะไรทั้งสอง
โอ้ เอาลงไปอีก
แล้วที่คันอื่นมาแล้ว โจ้ว่า
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
โอ้ ไปอะ
อันนี้ที่ไหนอะ
ไปวัดพระอินทร์ อ๋อ ไม่ใช่
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
อันนี้โรงเกลือ โรงเกลือเป็นโรงเกลือ
อันนี้ลงโรงเกลือละ โรงเกลือพระอินทร์ลงหมดเลย เขามันยังไม่ปล่อยเลย หาที่ไหน
แล้วก็เอาตังค์ให้เขาก่อน เราต้องเตรียมตังค์ ตังค์ละเท่าไหร่อะ
คนละ 20 บาท
20 บาทใช่ไหม
ใช่
พวกหนูนั่งมาแล้วก็มานั่งรอรถสองแถวต่อ กรุงเทพอ่างทอง กรุงเทพสุพรรณ รอรถสองแถวกับพี่ปู เมื่อกี้คนละ 30 บาท คนละ 30 บาท นั่งรถสองแถวสีฟ้า
ไม่รู้สองแถวจะมีหรือเปล่า
มีอยู่มั้ง
เวลาเนี้ย
ตอนนี้บ่าย 3 แล้ว บ่าย 2 บ่าย 2:35
แดดเกือบตาย
นั่งรอรถ
ชั้นสอง ขึ้นรถตู้มา
เมื่อกี้ยืน ถึงที่มอแล้วนะคะ กำลังเดินกลับ ที่มอ เดินเข้าไปไกลเติบเด้ ไอ้ปูมื้อนี้ปูมาจากบาท
800 กว่าบาท
800 กว่าบาทเลยเหรอ
100 กว่ามั้งหรือว่าจำไม่ได้
เท่าไหร่นะ
แต่เกือบพันน่ะ
เกือบพันโอเค
ใช่
1,000 กว่า
ไปเลยรถ
ของพี่น้ำเพชรเท่าไหร่นะ จำไม่ได้วะ100 กว่ามั้ง
ไปดูในวิ
กลับบ้านเรารักรออยู่
ร้อนแบบนี้เลย
ฮ้อนค่ะฮ้อนเนี่ย ฮ้อนแต่ฮ้อนมาเลยแหละ ดำแท้ๆ ร้อน
ปิ้งวิ่งวิ่ง
เดินพี่บัว
ร้อนเร็วลูกเร็ว
ร้อน
ร้อนแล้วก็สวย รีบเดินเลยแล้ว จะเป็นลมเร็ว เดินเข้าร่มลูกเร็ว
ร้อน
ถือกล้องมากันถ่ายไม่ติดแล้วหน้าแดงหมดแล้ว
นี่กล้องอะไรเนี่ย
กล้องไง โอ้อะไรบ้าง
กล้องอะไรเนี่ย
โปเกต3ค่ะ กบโบ คุณลุงเป็นห่วงให้บูเดินระวังรถด้วย คุณลุงมีเซลด้วย คุณลุงบอกหน้าแดงหมดแล้วถ่ายไม่ติดแล้ว หน้าแดงจริง ไปนะคะ เดินกลับหอ ดำ ดำหมดแล้ว สาว หัวจะรอ พี่ ตอนนี้กลับมาถึงแล้วนะคะ แล้วดูหน้าหนูแดงมากๆ เลยค่ะ หน้าหนูแดงสุดๆ เลย ดูดิ ไม่มีใครแดงเท่าหน้าหนูอีกแล้วตอนนี้ หน้าแดงมากๆ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ไปเคลียร์ธนาคารเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทีแรกว่าจะกดสิว แต่เข้าไปวัตสัน ทีแรกว่าจะเข้าไปซื้อกันแดด แต่พี่เขาก็เลยบอกว่า พี่ไม่อยากให้หนูไปกดเลย เพราะสิวหนูไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็เลยแนะนำอะไร เพราะว่าถ้ากดมันจะแพ้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น หนูก็เลยไม่กดค่ะ ก็เลยแบบ พี่เขาก็เลยแนะนำให้ใช้ ซึ่งพี่เขาก็แบบเป็นแผนกพวกยาอะไรอยู่ในคลินิกนะคะ เอ้ย ในวัตสัน ใช่ค่ะ พวกผิวหน้า พวกอะไรเนี่ยแหละค่ะ ตุ๊กตาก็เลยไปซื้อมาละ ซื้อกันแดด ซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยเคลียร์ธนาคาร ก็ธนาคารจริงๆ เราไม่ได้มีปัญหา เอ้ย ไม่ได้มีปัญหา หนูพูดภาษาไทยไม่ชัดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ <laughs> หนูภาษาไทยหนูเข้าไปธนาคารวันนี้พี่เขาบอกว่า หนูเป็นต่างชาติเหรอ หนูบอกว่าใช่ค่ะ แล้วพี่เขาว่า ทำไมหนูพูดภาษาไทยชัดจัง นี่พี่แบบ พี่บอกว่า ทำไมหนูพูดภาษาไทยชัดจัง วันนี้คนทักหนูกับการที่หนูพูดภาษาไทยสองสามคนแล้วค่ะ ทักหนูว่าหนูพูดภาษาไทยชัดจัง <laughs> ขนาดหนูขึ้นรถนะคะ แล้วหนูถือวีซ่าขึ้นมาใช่ไหม กำลังเก็บวีซ่า ป้าเขาก็เลยถามว่า เอ้า หนูไม่ใช่คนไทยเหรอ หนูก็ไม่ใช่ค่ะ ฮะ ทำไมพูดภาษาไทยชัดจัง ป้าพูดอย่างเงี้ย ป้าแยกไม่ออกเลยนะเนี่ย ถ้าไม่บอกป้าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ นั่นแหละค่ะ ธนาคารหนูเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ธนาคารก็งงว่า นี่หนูพูดภาษา หนูอยู่ไทยมากี่ปีแล้ว ทำไมพูดภาษาไทยชัดจังอะไรเงี้ย ธนาคารหนูแค่แบบแอป หนูแค่แบบให้ทางธนาคารเขากดยืนยันให้ แล้วก็เข้าแอปได้ปกติ แค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้โดนระงับอะไรนะคะ ใช่ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องเตงขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะตอนนี้สมองแบบตื้อมาก <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเจ้า